สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Helper Channel ผู้ช่วยเหลือเมื่อคุณเจอปัญหาคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการ ลบรูปภาพหรือว่าวิดีโอในอัลบั้มนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็ ยังเป็นการลบที่ไม่ถูกต้องนะครับ ลบแล้วยังมีไฟล์ขยะอยู่ในเครื่อง นั่นก็คือการกดเข้าไปลบ เฉยๆนะครับ ซึ่งรูปภาพนั้นน่ะมันไม่ได้หายไปไหนครับ มันยังอยู่ในถังขยะ แล้วมันก็ยังกินพื้นที่ของเครื่องอยู่ครับ ถ้ามันมีเยอะๆนะครับ อาจจะทำให้เครื่องเราช้าได้ ตัวนี้นะครับจะเป็นการสอนการลบ ไฟล์ขยะนะครับ หรือถังขยะจากโทรศัพท์ Samsung ที่ใช้ระบบ Android ครับ เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ อันนี้ผมจะเข้าไปที่แกลเลอรี่นะครับ แล้วเข้าไปที่กล้องถ่ายรูป หรือว่าที่ไหนได้ก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลองลบดูครับ เดี๋ยวผมจะลองลบอันนี้แล้วกันครับ นี่นะครับ รูปนี้นะ รูปนี้ด้วย ผมกดลบทิ้งนะครับ มันจะขึ้นว่าย้ายไปถังขยะ รูปภาพหายไปแล้ว เห็นไหมครับ หลายๆคนนะครับ บางคนไม่รู้ก็คิดว่า ไฟล์ตัวเนี้ยหรือรูปภาพอันเนี้ยมันหายไปแล้ว เราลบทิ้งไปแล้ว แต่จริงๆแล้วนะครับ มันไม่ได้หายไปไหน มันก็ยังอยู่ในเครื่องเราครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดู ความจุนะครับ ว่า เวลาเราลบขยะจากถังขยะไปแล้วเนี่ย ความจุจะเพิ่มขึ้นจริงไหมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ ผมก็จะเข้าไปดูในส่วนที่ดูหน่วยความจำนะครับ นี่ครับ พื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ ยังเหลืออีก 153.5 กิกะไบต์นะครับ โอเค จากนั้นนะครับเราลองมาดูครับวิธีการลบที่ถูกต้อง ตอนนี้เราเปิดที่อัลบั้มนะครับ ก็จะมีหลายๆอัลบั้ม ให้เรากดที่3ขีดด้านล่างครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ กดเข้าไปครับ มันจะมีขึ้นคำว่าถังขยะ เราลองไปดูในถังขยะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ รูปที่เราลบมาเมื่อกี้นี้ก็ยังอยู่นะครับ และรูปที่เราเคยหรือว่าวิดีโอที่เราเคยลบไว้เนี่ย ก็ยังอยู่ในนี้เยอะแยะเลยครับเรามาลอง ล้างถังขยะกันครับผม โดยการกดเลือกนะครับ เหมือนกับที่เรา ลบรูปภาพเลยครับ กดเลือกแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมด แล้วก็เลือกลบทั้งหมดครับ เห็นไหมครับ จะเป็นการลบแบบถาวรนะครับ ก็กดลบไปได้เลย โอเค ตอนนี้ในถังขยะเราว่างแล้วนะครับ เราจะกลับไปดูที่ ความจุของ memory ที่เราเปิดดูเมื่อกี้นี้ นี่ครับ เห็นไหมครับ ที่จัดเก็บข้อมูลจาก 153 เมื่อกี้นะฮะ ก็เป็น 167 เนี่ยครับเพื่อนๆ บางคนนะครับ เพื่อนๆไม่รู้ นะครับ ใช้งานเราก็ลบลบลบแต่ว่ามันไม่ได้หายไปไหนครับ มันยังเก็บอยู่ในถังขยะครับผม ที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ก็เพราะว่าผมเห็นว่ายังมีคนที่ไม่รู้เรื่องนี้นะครับ คิดว่าการลบรูป จากโทรศัพท์แล้วเนี่ยก็คือมันลบไปเลย แต่จริงๆมันไม่ได้ลบไปไหนเลยนะครับ มันยังอยู่ในถังขยะในเครื่อง ทำให้ไฟล์ข้อมูลหรือข้อมูลของเราเนี่ยมันเต็ม memory เต็มนะครับทำให้เครื่องช้าลง และก็คิดว่ายังมีคนอีกหลายคนที่ไม่รู้เรื่องนี้ครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆหลายๆท่าน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ